โอ้
โอ้
แม่นี่
แม่บาดที่ทั่วบาดนี่โอ้เอาออกเนี่ยห่างมันมัน
ด้วยมึงอย่าหนีเด้อคุยน้ำเด้อไอ้ไอ้เด้อน้ำปากพ่อเด้อ
ผู้ทัวพูดทางกระมังหม้อ
อ่า
กราบผักกราบครับ
ปากปากอ่า
กราบกราบกราบ
นี่
อ่า
ไอ้ไอ้เด้อน้ำปากพ่อเด้อด้วย
เอาไม่เห็นมองไป
ไม่เห็นบ่
เห็นอยู่
โอ้ยยังมา
อืมอืม
ทุกอย่างเลยมา
อ่าโอเคอืม
อันนี้ก็แสนด้วยกันแสนสาหัส
เย่
แสน
ได้ยัง
แสนสาหัส
ว่ายูทูบเนี่ย
ได้ได้เฮ็ดอย่างที่
ค่าตัวเนี่ยค่าตัวไอ้หนุ่ยเนี่ยมันอยู่ใส่
เขา
ปลาของเตี่ยเด้อพี่น้องเขาบุ้งกินบ่ได้
โอ้ยเอาไปชัวร์ไรเลย
นี่กินแบบนี้
เต็กพริกอะ
กินกับบักพริก
กินบ่ไอ้เจะกินแบบ
นี่ดอกแค่คง
เออ
นี่
โอ้บ่
เออนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมแม่
นี่นี่นี่
แสดงของผมพี่น้อง
ดอกสีม่วงอยู่
ดอกแค่ดอกแค่ทงนี่ครับ เป็น
ยางเดาเลยพี่น้องเนี่ย
นี่นี่แบบนี้นี่
งานในยางเดาเลยครับ
นี่
ซาอุครับซาอุ
แล้วอู้ดิ
ใช่สินะ
อ่านี่
ถ้ามันใส่ลายยางเนี่ยไปขี่เขียวไก่นี่วะ
หมานี่นี่พวกกินนี่เพราะปมันเฮามันคนอีสานเขามักแบบนี้มักขม
อ่าอ่าอ่าโชว์โชว์นะ
อันโฆษณาให้เลยนี่
เอาคุยคุยซื้อบ่ได้กินไหมนี่
อันนี้กินอันนี่กินนี่กินกับเนื้อนี่
กินแบบ
ดอกแค่นี่ขมขม
เอาคือว่ากินมาเนี่ย
คือบ่กิน
โฆษณานี่
โอ้ดีแนะนำ
เอาตั้งที่นี่ครับนี่แบบนี้นี่
อาสิแดงเลย
นี่
คือว่ากิน
บีใส่บีใส่บี
นี่
คือว่ากิน
นี่ทั้งที่นี่
โฆษณาแล้ว
นี่
กินมาในเจ้านะ
มักพกบีบ่ครับนี่นี่
ปลา
ครับคำนี่
เปื้อมึงกินนะเปื้อเปื้อมึงกินนะ
คอยมากินดิบครับ
อ๋อ
ใส่แล้วบอกพริกสองมือห้ามึง
มันสุกอะไรล่ะ
เออ
เชิญครับ
โฆษณา
นี่
เชิญครับเชิญครับ
อัน นี้ไปกันแบบนี้ครับอันนี้
ใช่
เชิญครับเชิญครับเอากินมาดิ
การเคียงมันมัน
เอาตักลงมาดิ
บักพริกนี่มัน มันได้หลายบ่ได้ครับบักพริกนี่ภาษาอีสานเขาเอิ้น
โอ้ยเอาเอาเชิญครับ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 มาดิ
บักพริก
ปา
การกินบักพริกนี่มัน
พ่อใหญ่นี่มันไม่ธรรมดามันไม่ไม่
บักพริกเดี๋ยวออกแกง
ปาดนอกจากสิ
นี่
หัวลั่นนี่กินดิบอีกพี่น้องเอา
นี่มึงมึง
เอากินพ่อใหญ่เอา
การกินนี่
อืมเกิบ
เฮ้ยตอนที่แจกหันหน้ามาแล้วคุณหันหน้ามาแล้วคุณ
ผักกับเออ
พักกลับกลับไป
ไมโครโฟน
จ้าเออกินกินมาเนี่ย
เออเออ
จังกันมาดีละ
พี่น้อง
พ่อใหญ่นี่ไหม
ถุงพลาสติกเอาว่าชุดมาดับ
เอามายำมายำกลับเบย
เออแต่
เอ้ยสดเลยป่ะนี่สด
เพิ่นบ่ได้
สาวเข้าไปรถ
หมูจะบ่ได้กินน้ำ
เออโอ้ยบ่อย่าไปเฮ็ดคือเล่ากับพี่น้อง
ตัวอย่างจ้ะ
เฮ็ดสปะสแปะไปนี่ละ
เขาสิเขาเห็นมาเนี่ยพยาธิพยาธิพยาธิ
พยาธิพยาธิพยาธิกินได้ยังไงวะเนี่ย
มีการกำจัดอยู่
ดีตัวก็ว่า
การพี่น้อง
งานเฮ็ดดีมือใดได้
ขอบคุณน้องพรครับ
เดี๋ยวกินอันนั้นกินแบบนี้บ่
เอาอีกก็โอ้ยต้องกินนี่ต้องมีการสองสามคำนี่
อีเจเฮ็ดบ่ดังคอยเปิด
บ่ดังเว้ย
อีกช่องหนึง
นี่เจ้าคุยเห็นตับใช่น้ำเนี่ย
โอ้ยข่อยข่อยย่างบ่ได้ ข่อยเฮ็ดบ่ได้หรอกข่อยกินเนี่ย
เครื่องในบ่ได้จิ
ก้อย
อ่ะ
เปิดเปิดยูทูบอีกช่องหนึง
กูยานละกูยานละ
ตัวนี้จะให้กรอบนะผมผมแช่ดีก่อนนะผมแช่ดีนะเนี่ยแช่ดีแล้วก็
ผักตาม
กรอบกรอบๆนุ่มๆเหนียว
แต่ตื่นดังกันตอนนี้ล่ะ
นี่หยังอะ
เอกนิวสิ
กินปลากระเสกนะ
ๆกินแล้วเนาะ
โอ้
ทุกอย่าง
ขี่เขียว
ส่วนมันขนาดนั้นนะ
แท้
ไตวะไอ้นี่ไหมนี่ไหม
ไอ้โปรโมทที่ว่าขี่เขียวเนี่ย
ขี้เขียวนะ
ขี้ง่ายเด้
บาดนี้สิกลายเป็นหมอยาเลยว่ะ แท้